สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรายังอยู่กับคอนเทนต์ของ Redwing นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงรองเท้าบูทแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงนี่ครับ นาฬิกาข้อมือเรือนนี้ครับผม นาฬิกาข้อมือเรือนนี้นะครับ เป็นโปรเจกต์ที่ Timex X กับ Redwing นะครับผม นาฬิกาเรือนนี้ก็คือนาฬิการุ่น Timex Waterbury Chronograph นะครับ หน้าปัด 42 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนสายเนี่ยนะครับแน่นอนครับเป็นสายแท้นะครับมาจาก Redwing นะครับผม ตัวนี้นะครับก็เป็นการ collab กันนะครับระหว่างแบรนด์ทั้ง 2 แบรนด์ของอเมริกานะครับที่มีอายุยาวนานมากกว่า 100 ปีนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์อเมริกันที่คนอเมริกันเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาที่สวยมากนะครับทำให้ผมพลาดไม่ได้ที่จะต้องกดซื้อนะครับจาก Shopee นะครับผม โอเค อันนี้นะครับก็เป็นนาฬิกาที่อยากจะรีวิวให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวนาฬิกาเราไปฟังประวัติของ Timex สักนิดนึงนะครับ เพราะทุกดีไซน์มีเรื่องเล่ามาครับผมจะเล่าให้ฟัง นาฬิกา Timex นะครับก่อตั้งในปี 1850 นะครับแต่ก่อนไม่ได้ชื่อ Timex นะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาชื่อว่า Waterbury Clock นะครับผมนาฬิกา Waterbury Clock เนี่ยนะครับได้รับความนิยมมากในกลุ่มของคนทำงานในสหรัฐอเมริกานะครับเพราะว่าตัวนาฬิกาเนี่ยราคาไม่ได้แพงมากนะครับแล้วก็โรงงานของ Waterbury Clock เนี่ยนะครับก็ได้ก่อตั้งขึ้นในรัฐคอนเนคติคัตนะครับแล้วก็ตั้งอยู่ในเมืองนอกาทักส์ริเวอร์นะครับซึ่งแถวนั้นเนี่ยได้ขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งอเมริกาครับในปี 1880 นะครับทาง Waterbury Clock นะครับได้ผลิตนาฬิกาเรือนที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังให้กับตัวโรงงานเองหนึ่งเรือนนะครับชื่อว่าแยงกี้นะครับผมนาฬิกาแยงกี้เรือนนี้เป็นนาฬิกาพกราคาประหยัดนะครับด้วยที่กลไกเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับราคาขายของนาฬิกาเรือนนี้ก็เป็นราคาขายเพียงแค่$1เท่านั้นเองนะครับทำให้นาฬิกาเรือนนี้ได้รับความนิยมนะครับในกลุ่มของคนงานทำงานในเหมืองแร่คนงานทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็พวกเซลส์แมนแล้วก็พวกพนักงานออฟฟิศนะครับแล้วก็คนที่โด่งดังอย่างมาร์คทเวนก็ยังใช้นาฬิกาพกเรือนนี้นะครับผมในปี 1950 นะครับ Waterbury Clock นะครับได้ทำการผลิตนาฬิกาข้อมือออกมาเป็นเจ้าแรกๆของอเมริกาเลยนะครับผมแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อตัวเองนะครับจาก Waterbury Clock นะครับเป็น Timex นะครับนั่นก็คือที่มาที่ไปของนาฬิกา Timex นะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ Timex เนี่ยนะครับเป็นผู้ผลิตนาฬิการายใหญ่นะครับติด 1 ใน 5 ของโลกนะครับผมแล้วก็มีโรงงานผลิตนะครับอยู่ประมาณ 20 ประเทศนะครับทั่วโลกนะครับแล้วก็มีการจัดจำหน่ายนาฬิกามากกว่า 60 ประเทศทั่วโลกเลยนะครับด้วยความที่นาฬิกา Timex นะครับมันเป็นนาฬิกาที่มีรูปแบบหลากหลายสไตล์นะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับใครๆก็สามารถจับต้องได้ง่ายเนี่ยนะครับก็ทำให้ทุกคนนะครับอยากจะซื้อนาฬิกา Timex มาใช้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ Timex เขาไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาแค่ดีไซน์นะครับเขาก็ทำการ collab นะครับกับแบรนด์ต่างๆ อย่างเช่นไป collab กับแบรนด์ของทีมอเมริกันฟุตบอลนิวยอร์กไจแอนท์นะครับหรือบางครั้งก็ไป collab กับทางดีไซเนอร์อย่างเช่นไนเจลคาร์บอนนะครับก็ผลิตเป็นนาฬิการุ่นคลาสสิกออกมาสวยงามน่าสะสมมากๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับ Timex นะครับ collab กับ Redwing นะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของนาฬิกาตัวนี้กันเลยครับก่อนที่จะดูรายละเอียดของนาฬิกาเนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะเล่าอะไรให้ฟังอีกนิดนึงเนาะก็คือนาฬิกา Timex เนี่ยนะครับได้ทำรุ่นนี้ขึ้นมานะครับซึ่งมันจะเป็นรุ่นคลาสสิกวินเทจนะครับชื่อว่า Waterbury นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยรุ่นนี้นะครับจะผลิตขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 160 ปีของนาฬิกา Timex นะครับซึ่งดีไซน์เนี่ยนะครับก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายของยุค 5060 นะครับสังเกตดูว่าตัวหน้าปัดเนี่ยนะครับเป็นกระจกทรงโค้งนูนนะครับแล้วก็ตัวแป้นกดนะครับแล้วก็เม็ดมะยมต่างๆเนี่ยก็ใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ตัวหนังนะครับแน่ๆนะครับนั่นก็คือหนัง Redwing นะครับซึ่งเป็นหนังแท้ฟอกน้ำมันนะครับก็มีคุณสมบัติในการป้องกันคราบสกปรกต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับหนังตัวนี้ก็คือจะเป็นหนังที่เราใช้กันในการทำรองเท้า Redwing เลยนะครับซึ่งก็จะมีการเก็บตะเข็บอย่างสวยงามนะครับแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงความประณีตนะครับแล้วก็ความหรูหรานะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆเลยนะครับและที่สำคัญก็คือราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับผมเรามาเริ่มรีวิวนาฬิกาเรือนนี้กันเลยดีกว่านะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับก็จะถูกบรรจุอยู่ในกล่องกระดาษสีเทาอย่างนี้เนาะแล้วก็มีโลโก้ Timex นะครับเรียบๆง่ายๆแบบนี้นะครับกล่องก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับเป็นกล่องกระดาษหนาๆอย่างนี้เลยนะฮะ โอเคพอเราแกะออกมาเนี่ยเราจะเจอกับนาฬิกา Timex X Redwing นะครับอยู่ด้านในเนาะ ซึ่งหมอนที่เขาให้มาเนี่ยในการดันทรงนาฬิกาเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับก็โอเคเลยถือว่า ดูดีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันข้างในเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับเป็นคู่มือหลายภาษาเลยนะครับแต่ว่าอ่านออกแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวแหละนะครับสำหรับผมอะ <laughs> โอเค แล้วก็มาดูอันนี้ก็จะเป็นการ์ดเนาะที่บอกว่าshow off your new Timex นะครับ แล้ว hashtag Timex นะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็อยากให้เราใส่นาฬิกาเรือนนี้แล้วก็เอาไปติด hashtag ใน Instagram ใน Facebook ใน Pinterest อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือตัวบาร์โค้ดนะครับ ก็จะมีชื่อรุ่นนาฬิกาอยู่นะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรหัสรุ่นของนาฬิกานะครับ ปกติมันก็จะมาแบบนี้ฮะแต่ว่าอันนี้ผมแกะออกมาใส่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเรือนนี้ผมใส่ลุย แล้วก็ใส่ถ่ายรายการค่อนข้างเยอะอยู่นะ ถ้าเพื่อนสังเกตก็จะเห็นว่าผมใส่นาฬิกาเรือนนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ โอเค จบ ทีนี้เรามาดูตัวนาฬิกากันเลยนะครับ ผมอยากจะให้ดูที่หน้าปัดก่อนเลย หน้าปัดเนี่ยก็คือเป็นหน้าปัดขนาด 42 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าปัดที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าคือ ปกติแล้วข้อมือผมจะใหญ่นะฮะ ถ้าใส่เข้าด้วยกันแล้วมันจะค่อนข้างพอดีนะครับ แต่ถ้าใครข้อมือเล็กนะครับ Timex ก็มีซีรีส์ Timex X Redwing ที่หน้าปัดเล็กกว่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปเลือกดูได้นะครับผม แต่ว่าผมชอบอันนี้แล้วแหละ อันนี้คือผมว่าพอดีแล้วก็ลงตัวกับผมนะครับ ทีนี้เรามาดู รายละเอียดของด้านหน้ากันนะครับ สังเกตดูว่าก็จะมี 2 โลโก้เนาะ ก็จะมีโลโก้ Timex นะครับ แล้วก็มี Waterbury นะครับ ซึ่งก็จะเป็นThe Waterbury นะครับ since 1854 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการเคลมว่าอันนี้ก็คือเป็นชื่อเก่าของ Timex นั่นแหละ มันจะทำให้นาฬิกาเนี่ยดูคลาสสิกยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมันก็จะเป็นลักษณะของโดมอย่างนี้นะครับ ก็คือจะนูนๆออกมาอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะให้อารมณ์วินเทจของนาฬิกาในช่วงยุค 5060 เนาะ ทีนี้เรามาดูโครโนกราฟของตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ เข็มตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันไม่ใช่เข็มวินาทีเนาะ เข็มวินาทีมันจะเป็นเข็มเล็กๆที่รันอยู่ด้านล่างนะครับ เข็มตัวนี้มันจะเป็นเข็มโครโนกราฟครับ ถ้าเรากดปุ่มโครโนกราฟเนี่ยด้านบนเนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นการจับเวลานะครับ ตรงนี้มันก็จะเริ่มบันทึกการจับเวลาของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรา จะต้องการหยุดการจับเวลาครับ เราหยุดตรงนี้นี่ฮะแล้วก็เราจะ reset มันเราก็กดตรงนี้ปื๊ดนี่เห็นไหมนาฬิกามันก็จะถูก reset ใหม่ได้ในทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบโครโนกราฟนะครับ ส่วนเม็ดมะยมอันใหญ่นะครับ หรือ crown ตรงนี้นะครับ มันก็จะทำงานในเรื่องของการปรับวันที่ปรับเวลานะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า Indigo นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของทาง Timex เลยนะครับ คือถ้าเราต้องการให้จะเห็นแสงสว่างในช่วงกลางคืนเนี่ยให้เรากดเข้าไปอย่างนี้ครับ พอเรากดไปอย่างนี้นะก็คือแบตเตอรี่จะทำงานนะครับ แล้วก็ปล่อยแสงสว่างออกมาทำให้เราเห็นเวลาในช่วงค่ำคืนนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะ ผมว่ามันดีกว่าระบบพรายน้ำนะ ระบบพรายน้ำเนี่ยบางทีเราเห็นเวลาได้ไม่ค่อยชัดเลย แต่ว่าวิธีนี้เห็นได้ชัดนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะค่อนข้างที่จะเปลืองแบตเตอรี่นะ มันก็อาจจะ มันก็คือได้อย่างเสียอย่างนะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือผมมองว่ามันเห็นได้ชัดจริงๆนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการปรับเวลากัน ปรับเวลาเนี่ยถ้าเราดึงมา step แรกนะ step แรกเนี่ยเข็มชั่วโมงจะทำงานแล้วเราก็หมุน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 ไปนะครับ วันที่ก็จะมีการเปลี่ยนไปตามระยะเวลาที่เราหมุนเห็นไหมครับ ข้อดีของตัวนี้มันจะทำให้เรารู้ครับว่าเนี่ยรอบแรกที่เราหมุนขึ้นวันที่16เนี่ยนะ อันนี้ก็คือเป็นช่วงกลางวันนะครับเป็นช่วงเช้าเช้าถึงกลางวัน พอเลยตรงนี้ไปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นช่วงบ่ายโมงถึงเที่ยงคืนเนาะแล้วหลังจากนั้นค่อยขึ้นวันใหม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการปรับวันที่ผมว่าก็โอเคนะครับคือมันก็จะแตกต่างจากนาฬิกาเรือนอื่นๆนะแล้วมันก็ทำให้เราสังเกต time zone หรือช่วงเวลากลางวันกับกลางคืนได้ค่อนข้างง่ายเนาะทีนี้เรามาดึงอีก step หนึ่ง step นี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับ นาทีนะครับซึ่งอันนี้เราก็สามารถปรับนาทีที่เหมาะสมตามช่วงเวลาได้นะครับอันนี้สมมติอันนี้ก็คือจะเป็นประมาณบ่ายสามเราก็กดปุ๊บเข้าไป แล้วเราก็ดันไปจนสุดเลย อันนี้ก็สุดแล้วนะฮะอันนี้ก็จบ ในเรื่องของรายละเอียดของตัวนาฬิกาเรือนนี้นะครับทีนี้เรามาดูตัว body ของมันนะ body ของมันเนี่ยทาง Timex เขาบอกว่าเป็น stainless steel นะครับส่วนนี้ก็เป็น stainless steel ปัดเงาเนาะแล้วก็ตรงด้านหลังเลยนะครับตรงด้านหลังนี่ก็เป็น stainless steel นะครับที่ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะของขนแมวแล้วก็จะมี โลโก้ Timex คู่กับโลโก้ของ Waterbury นะครับแล้วก็มีรหัสของนาฬิกานะครับแล้วก็ตรงนี้ก็รอบๆก็จะมีคำว่า Original Integral นะครับแล้วก็ Water Resistant นะครับตัวนี้ก็สามารถกันได้อยู่ที่ประมาณ ระยะ 5 ATM นะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนที่โดดเด่นที่สุดของนาฬิกาเรือนนี้นะครับไม่อย่างนั้นมันก็ไม่เรียกว่า Timex X Redwing เนาะนั่นก็คือสายนาฬิกานั่นเองนะครับ สายนาฬิกาตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครๆเป็นแฟนพันธุ์แท้ Redwing เนี่ยก็ต้องรู้นะครับว่ามันเป็น สายนาฬิกาที่ใช้ทำหนังรองเท้าของ Redwing แน่นอนนะครับนี่ครับเห็นไหม เนี่ยตัว รองเท้าเนี่ยนะหนังที่ใช้ทำรองเท้าเนี่ยกับหนังที่ใช้ทำนาฬิกาเนี่ยมันอันเดียวกันเลยนะครับ แล้วเราก็ ต้องรู้อีกนะครับว่ามันเป็นหนังฟอกน้ำมันนะก็จะเป็นหนัง Oral Leather Good นะครับของบริษัท SB Foot Tanning นะ เนี่ยซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีเขียนบอกเอาไว้ ว่าอันเนี้ยเห็นไหม SB Foot Tanning Co นะครับซึ่งตัวเนี้ยบริษัทนี้จริงๆอ่ะทาง Red Wing อ่ะเขาก็ซื้อบริษัทนี้ไว้เป็นกรรมสิทธิ์ ของทาง Red Wing เองอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าคือเขาก็ยังคงชื่อบริษัทนี้ไว้อยู่นะครับส่วนด้านนี้ก็จะเขียนว่า Watersbury นะครับ since 1854 นะครับซึ่งตรงนี้นะครับการที่ทำแบบนี้มันก็เป็นการสื่อถึงสัญลักษณ์ของ แบรนด์อเมริกันนะครับที่มีความเก่าแก่ทั้ง 2 แบรนด์นะครับก็คือ Red Wing นะครับแล้วก็ The Waterbury หรือ Timex นะครับเป็นการ collab กันระหว่างแบรนด์อเมริกันทั้ง 2 แบรนด์นะครับแล้วก็ผมมองว่ามันมีความลงตัวนะแล้วก็ตัวหน้าปัดนาฬิกาอะไรเงี้ย look มันดูเป็นวินเทจแล้วก็ตัวสายนาฬิกาเองเนี่ยนะยิ่งใช้มันก็ยิ่งสวยนะครับอันนี้ก็คือเห็นไหมฮะอันนี้ผมมาเริ่มใช้ไปแล้วนะเนี่ยดู รอยยับรอยย่นอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ Red Wing ที่เราใส่หรอกแล้วเวลาเราใส่ Red Wing แล้วเราใส่นาฬิกาเรือนเนี้ย ผมบอกได้เลยว่ามันเข้ากันแบบสุดๆไปเลยนะครับ ซึ่งเหมือนกับถ้าใครรัก Red Wing นะผมว่าเรือนนี้ก็อย่าพลาดเลยดีกว่านะครับ <laughs> อันนี้ผมก็มาป้ายยาเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยผมก็ มองว่าก็ลองดูนะครับถ้าเกิดชอบนาฬิกา Timex อยู่แล้วอะไรเงี้ยตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวนาฬิกา Timex เรือนนี้นะครับปกติผมก็ไม่ค่อยได้รีวิวนาฬิกาบ่อยนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยก็แนะนำผมได้นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับถ้าเกิดว่าชอบรายการก็ Subscribe ไลค์แชร์กับเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายครับ
Eakko.